จนไปถึง5น้อยแล้ว <laughs> มีจะเดินหน้านะไม่ย้อนหลังนะครับให้ไปแล้วน้องก็แชร์เป็นหน้าเฟซเราไปดูย้อนหลังเนอะ เมื่อกี้อาจารย์ให้3นะครับให้3ใน นิเคอีบายนะ32 37 38 738ฟังเบาข้ามเบาเอาต่อไปลาวนะครับก็ถือว่าเดินยาวๆมา2อาทิตย์นะครับก็คือ เป็นตัวเดิม คือ5พี่น้อง วิ่งรูด5นะลาวพัฒนาของวันจันทร์ที่22นี้ นะครับวิ่งรูด5นะครับเน้น5 2 2 5 5 4 4 5 3ตัวก็คือ254นะครับ254รูดแล้วกันนะสิรอดรับตังตลอดเด้อบางทีอาจสิจอขามคือวังหวดวังหัน นะครับเหมือนวันศุกร์ นะให้รูดแล้วก็มาเล่นเลข3ตัวหรือเลขชุดใครไม่เล่นเลขชุดก็เล่นหนักกว่าเพื่อนคือ5 4 4 5 5 2 2 5แค่นั้นครับนะก็รอรับตังค์นะถ้ารูดมันหน้ากว้าง นะครับเห็นเนาะ ใครเห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นอยู่เนาะโอเค แชร์ไปหน้าเฟซแล้วก็ไปย้อนรอดูย้อนหลังนะอาจารย์ไปนั่น ไม่ใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหา เกิดเครื่องสายเข้านะ เพราะว่าสั่งของตั้งแต่วันศุกร์นะวันนี้วันจันทร์แล้ว นะเดี๋ยวเขาก็จะอาจจะส่งอะไรมานะ <laughs> โอเคนะต่อไปมาพูดถึงรัฐบาลนะครับรัฐบาลอาจารย์ขอฟัน นะอยากท้าไหมพี่น้อง นะมันต้องมีแน่นอนนะล้านก็ว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยอยากท้าเลยนะเพราะนั้นไอ้เลขที่มันดังๆอะไรก็แล้วแต่ว่าตามสูตรทุกสูตรไม่ว่ากำลังวันและอะไรต่างๆมันไม่มี นะเพราะว่า ทุกวันนี้เจ้าเขาจะสามารถรู้เลยนะว่าลูกนะพอหวยออกปั๊บเขารู้เลยว่าเลขเด่นตัวไหนตัวไหนอะไรที่มันดังเกลียวกาวที่เขาให้นะมันมองสูตรออกนะพอมองสูตรออกแล้วมันสูตรแตกแล้วมันเดินตามที่เห็นเนี่ยมันมา3งวด แต่ถ้างวดนี้นะก็ไม่อยากไปท้าทายเพิ่นเดี๋ยวมันก็จะเป็นการดราม่าก็แล้วชอบใครชอบมันแต่อาจารย์ชอบตัวนี้เพราะ มันเข้าในสูตรของอาจารย์งวดเมื่อกี้ที่อาจารย์หาซื้อ lottery ที่ไลฟ์ครั้งแรกที่13 16 17เนาะแต่ lottery มากลับ <laughs> แต่มากลับไอ้นั่นเอานะครับมัน สูตรของอาจารย์มันได้6และ1ได้1ใน6นะที่หาซื้อ lottery อาจารย์ก็เลยจะขอฟันตัวนี้นะครับของวัน พฤหัสที่1กุมภาพันธ์ อาจารย์ขอฟันแบบนี้นะครับขอวิ่งลูดตามนี้เลย นะครับแยกให้ นะครับบนวิ่งรูด6เลย นะล่างวิ่งรูด0นะครับขอท้าเลยนะครับนะใน งวดนี้นะครับ ถ้าไม่มีสักตัวเนี่ย ที่ฟันที่วิ่งที่รูดไม่ว่าบนหรือล่างเนี่ย นะว่าจะไม่ให้แนวทางในเพจ ว่าจะเลิกให้แนวทางรัฐบาลเลยอาจารย์ท้า นะครับท้าเลยเด้อ <laughs> เพราะเกิดความมั่นใจในของงวดนี้มากนะฟังนะครับ นะครับขอท้าขอการันตีในที่ให้ของงวดนี้ นะครับจะถ้าไม่มี เลขตามที่ให้เนี่ย นะขอวางมือรัฐบาล เอาจังสี่เลย ดีป่ะ นะครับเอาแบบนี้เลย จำไลน์นี้ คลิปนี้นะครับ เอาคลิปนี้ไลน์นี้ และในห้องแนวทางของอาจารย์อาจารย์ก็ฟันไปให้แค่2หางนั่นแหละ นะครับตามที่อาจารย์ให้ นะเพราะว่างวดที่แล้วมันได้หางเดียว16เนี่ย แต่เราไปเพลินตัวเลขติดเงินล้านเพราะมันมาเห็นมันเข้ายาวๆก็เลยจับตัวนั้นเป็นหลัก นะ แต่ตัวเองได้ทั้งบนทั้งล่างงวดเมื่อกี้ นะครับ ก็เลยจะเอาขอตัวนั้นมาเปิดเผยในตัวนี้ แล้วก็จับสูตรที่มันชนบนเลยก็คือ6ตัวล่างยาวๆก็คือ0พี่น้อง เอาตามนี้นะครับ ตามนี้ ตาม lottery ก็ซื้อไปแล้ว2หางนี่แหละซื้อเยอะอยู่ งวดเมื่อกี้อาจารย์ไปซื้อ735มันออก635เนาะ3ตัวท้ายก็เสียดายอยู่แต่มันไปออกทะเบียนรถอาจารย์3งวดติด ตั้งแต่วันที่1ธันวา เนาะ97แล้วก็89แล้วก็มา79มันก็ได้นะพี่น้องก็ถูกอยู่นะครับ แล้วก็มาได้1661ที่ซื้อ lottery ที่ไลฟ์สดวันแรกนะเพราะนั้นก็เลย การันตีในงวดนี้ตามนั้น ว่าเห็นอาจารย์เด้อขันว่าเห็นรัฐบาลของอาจารย์ที่ออก เดี๋ยวจะว่าไม่มีสัจจะ นะครับตามนั้นเด้อ นะครับอาจจะไม่เห็นนะครับ <laughs> ไม่เห็นนะ ถ้าเชื่อก็ ไปตามนั้น นะอันนี้โปรดพิจารณาญาณ นะครับโปรดใช้จักรยานนิดหนึ่งแต่ ถ้าอาจารย์มั่นใจกับบาทละคำอาจารย์จับเงินล้านก็เพราะชอบจังสี่ไหม ก็คือลักษณะนี้ นะครับนะ เพราะเรามีโชคถูกมาตั้งแต่พฤศจิกาแล้วนะแต่ถึงตัวอาจารย์ไม่ให้แต่เราจับแหละแต่เราไม่ได้เอามาให้มันเข้าก็เลยพิจารณาแล้วพิจารณาอีกก็เลยขอฟัน นะเอาวิ่งลูดเอามันอาจจะเล่นง่ายเพราะมันไม่เข้าเลขเด่น8เขา นะครับนะไม่ออกวันพฤหัส นะดู ทุกแนวทางแล้วอาจารย์เปรียบเทียบก็ไม่อยากไปดราม่าเขาแต่อาจารย์มั่นใจในสูตรตัวนี้ เด้อพี่น้อง <laughs> จัดไปตามนี้ ยังจะคิดอยู่ว่า เราจะวิ่งหมื่นหรือ 5,000 หรือ 20,000 ยังคิดอยู่เนี่ย นะหรือแต่ว่า lottery จัดไว้เยอะแล้วสั่งไว้เข้าไปเอามาให้แล้วนะครับ นะสั่งเอามาให้แล้วก่อนที่อาจารย์จะลงในห้อง แนวทาง2ห้องนะห้องออกรพลังเลขนำโชคที่ อาจารย์ให้อ่ะ2หางนั่นแหละนะครับ นะที่ให้2หางใครอยู่ในห้องแนวทางห้องอาจารย์ที่ปักไว้ในโน้ต นะครับที่ปักไว้ในโน้ตตามนั้นนะ ตามนั้นนะครับโอเคเห็นหมดแล้วนะก็คงจะสิ้นสุดกันไลฟ์เพราะ เดี๋ยวเกิดสายโทรศัพท์เข้านะครับเกิด สายโทรศัพท์เข้าเพราะว่าสั่งของไว้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ใน วันพุธวันศุกร์นะครับ วันพุธวันศุกร์นะประมาณนี้ นะก็ขอ แชร์ไปหน้าเฟซตัวเองพอเด้อนะห้ามแชร์ลงกลุ่มนะครับเพราะนั้น องค์กรพลังเลขนำโชคไม่มี Facebook นะครับถ้าไปขอเป็นเพื่อนนั่นคือพวกมิจฉาชีพ นะเขาก็จะเอาเพจปกเพจนะ เอารูปโปรไฟล์อะไรไปใช้เหมือนกัน นะครับเพราะนั้นให้ดูผู้ติดตาม นะอย่าไปดูเพื่อนถ้าเพื่อนนั้นก็คือ Facebook พวกที่ปลอมแปลงนะครับตอนนี้มีผู้ติดตามใน เดี๋ยวดูในหลังร้านเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 62,500 กว่า นะครับในขณะนี้ของวันนี้นะครับ 62,547 คน นะน้อยกว่านี้คือ ของปลอมนะมีแต่จะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะนั้นก็ให้ดู ผู้ติดตามเป็นหลักนะครับของกรกระสินตามนี้นะครับประมาณนี้เด้อพี่น้องขอทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะค่อยเจอกันใหม่นะครับ โชคดีจ้าพี่น้อง